สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า นำโชค ชาแนล นะครับวันนี้พามาพบกับสูตรเด็ดเลขดังของหุ้นนิเคอิเหมือนเดิมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเข้ากลุ่มไลน์รับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้ลงในช่อง YouTube แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนเข้ากลุ่มกันได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูเลขเด่นวันนี้นะครับเราไปดูผลของวันที่สิบ เอ่อวันที่สี่กันนะครับว่าแอดให้อะไรนะครับแอดให้ เด่นแปดกับหกนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่หลุดนะครับตั้งแต่ลงคลิปนิเคอิมาในรอบนี้นะครับ นะครับเช้าออกหนึ่งหนึ่งสี่สองศูนย์นะครับบ่ายออกเจ็ดสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาเริ่มกันใหม่เรามาติดตามกันใหม่นะครับวันนี้ต้องมาแน่ๆนะครับนิเคอิเช้าปวกไปประจำวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ เด่น สองและสี่ครับ เจาะสองตัวครับ ก็จะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ดนะครับแล้วก็ สอง เก้าครับ สี่ หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า เราจะเน้นไปที่ สอง หนึ่งกับสี่ เจ็ดครับ เจาะสามตัว ห้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สาม สอง เก้าอีกตัวหนึ่งครับ เจ็ด สี่ หนึ่งครับ เข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ฮะ นะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับที่ต้องการอยากจะเข้าไปรับเลขแนวทางตัวเดียวเน้นๆนะครับแล้วก็ เลข ที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube นะครับโดยเฉพาะวันนี้มีราวพัฒนานะครับราวพัฒนางวดที่แล้วนะครับตัวเดียวเน้นๆนะครับมาเต็มๆเลยนะครับสองให้สองมาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เจาะแตกด้วยนะครับอ่ะก็ใครที่อยากได้ราวพัฒนาหรือว่าหวยฮานอยนะครับแอดไลน์ไปเลยนะครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่า สิ่งดีๆรอท่านอยู่นะครับมาสรุปนิเคอิวันนี้กันนะครับเด่นสองกับสี่ครับ สองเมตรสองตัวครับสอง หนึ่งและสี่ เจ็ดนะครับ สามตัวเม็ดเดียวนะฮะชอบ แปด สี่ เจ็ดครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ